สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะครับ วันนี้เราจะมากินมาม่าแห้ง ใส่ เนื้อหมูนะคะ หรือว่าหนัง แล้วก็มีไข่นะครับ ส่วนผักก็จะมี แตงกวาแล้วก็ผักสลัดนะครับ ว่าผักกาดขาวนั่นเองนะครับ
Baby cos
เบบี้คอร์สนะครับ เรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ เนี่ย หน้าตาน่ากินมาก มาลองชิมกันเลยนะครับ มีความเผ็ดๆเนื้อหมูมันจะมันๆหน่อยนะครับ กินแล้วลงตัวกันมากๆเลยนะครับ เราจะมาลองกับกินกับ ผักนะ ถ้ากินกับผักนะครับ ผักมันทำให้ไม่เผ็ดนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ถ้ากินผักกันนี้ แต่ผมคิดว่ากินเผ็ดๆนี้อร่อยกว่า เพราะว่าผักมันทำให้ไม่เผ็ดนะครับ ก็เลยผมชอบแบบเผ็ดๆ แต่แนะนำถ้าใครลดความอ้วนก็ให้กินผักด้วยนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่ามี ไข่ต้มด้วย <laughs> คีบไม่ได้นะ จะคีบแรงเดี๋ยวไข่ต้มแตกไหมเรามาลองคีบว่ามันแตกกันนะครับ เยิ้มๆนะครับ ก็ไม่ค่อยเยิ้มมากเพราะว่าเราเอาไข่ต้มมากินกับมาม่า ถ้าไข่ต้มกินกันนี้ก็จะเป็น ก็อร่อยครับ ยิ่งอร่อยมากเลย อร่อยมากๆเลยนะครับ ไข่ต้มนี้มีความเยิ้มเนี่ย เยิ้ม เพิ่มความอร่อยให้กับมาม่าคูณ2เท่าเลยนะครับ แนะนำมาครับ งบน้อยใช้น้อยนะครับ ว่าไข่ต้ม ผมคิดว่า หลายๆคนน่าจะมีนะครับ แล้วก็มาม่านี้ซองละไม่กี่บาทเองครับ น่าจะ10 บาท เราซื้อมา4ซอง40 บาทเองครับ แล้วผักอันนี้เราเอามาเองนะครับ ไข่ต้มเราก็มีอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะเลยนะคะ แต่หมูนี่เสียตังค์หน่อยนะครับ งบน้อยกินแล้วอร่อยนะคะ ถ้าใครกินไข่ผมแนะนำให้บีบแบบนี้ บีบให้มันออกชิ้นจากกันเพื่อไม่ให้ชิ้นมันใหญ่เกินไป แล้วเราก็สามารถตักกินได้เลยนะคะ แบบนี้ ใช้ ส้อมดีกว่าค่ะ <laughs> ใช้ตะเกียบไม่ค่อยเป็น สุดยอดมากนะคะ แตงกวา แตงกวา แล้วก็ควักแบบนี้เลยนะ ก็ทำนี้ด้วย ก็ อร่อยมากเลยนะครับ มีความอร่อยมากเลยครับ ช่วยลดความอ้วนนะครับถ้าใคร อยากลดนะ ชั่วแบบนี้ค่ะ โอ้โห คำโตโต คำโตๆก็อร่อยนะคะ มันจะได้เต็มปากเต็มคำ ถ้ากินคำเล็กๆรู้สึกว่า กินแล้วไม่อิ่ม ถ้ากินคำโตๆรู้สึกว่าอิ่มเลยนะคะ กินกับผักสลัด หรือว่าอะไรลืมคิดก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ว้าว กินแล้วอร่อย คำสุดท้ายคำโตโตนะครับ เอาอีก อร่อยหมด เออ ไม่ใช่หมดนะคะ อร่อยหมดทุกอย่างเลยนะครับ คลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องแม่ลูกพาลุยด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม